เฮ้ย ไอ้อ้วน
โอ้โหอย่าด่าตัวเองเลย ไหนไลฟ์หรือยัง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกรอบ สวัสดีรอบสองโอ้ยยาหมีอะไรเนี่ย โอ้ยยาหมี
เกาะติด
เกาะติด โอ้โหคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ยาหมีเอ้ย ขอเช็คก่อนนะเช็คเน็ตแป๊บ เอาดีไม่ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกรอบสวัสดีรอบสอง
รับแอดหน่อยครับ
รับแอดหน่อยส่งชื่อมาเลยครับ ส่งชื่อมา
เมพนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากๆเลย
แอปนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย เออก็กลับมาเล่นตอนนี้ก็หนุกดีครับ หนุกดี <laughs> มารอตรงนี้นะ เอาชื่อบล็อกมาเลยครับเดี๋ยวแอดไป
ชื่อผมในเกมครับอิบบู87
ได้ครับ Roblox add friend โอเค มีเล่นแค่นี้เหรอ
ไงพี่ไม่ได้เจอกันตั้ง 50 ล้านปี
โอ้โห คือมันก็ผ่านมา50 ล้านปีแล้วผมก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่ อย่าลืม โดเดตก้อนหินส่งกำลังใจมาให้ผมด้วย ขอบคุณนะครับ ขอก้อนหินฟอสซิลราคา50 ล้านปี อาพุธไม่ได้เหรอ ไอ้พุธเข้าไปเร็วไอ้พุธ เข้าไป แป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งอะ รอรอรอเพื่อนพี่แป๊บนึง ไอ้พุทธอยู่ปะเนี่ย สักครู่อะทุกคน พี่คิดว่าอัปเดตไปน่าเล่นไหม สำหรับสายเกมอย่างผมอะ น่าเล่นมากครับ คือผมรู้จักอยู่อะกีตเกียร์ ไม่ได้แค่รู้จักกูเล่นด้วย แต่ไม่ได้เล่นบ่อย แบบเข้าไปเล่นนิดๆแล้วก็ออก แค่มันมีดันเต้มาผมก็ไอเนี้ยโอเคพุทธไม่น่าเล่นผมสร้างเลย คือตอนลงตอนนั้นคือผมหลับไม่รู้ตัวเลย <laughs> หลับคาคลิปเลยอะ สักครู่นะทุกคนขอเช็คเน็ตแป๊บ
ผมคนหอนแดนครับพี่
ผมคุณหอนแดน คืออะไรอ่ะ อ๋อหัวแดงอ๋อโอเคครับ stream พี่ดีเลยมาก เน็ตแต่ดิ เน็ตมันกากากอ่ะ เดี๋ยว รอบหน้าจะแก้ให้นะ แต่ผมเห็นแชทอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าไปแก้ไอ้นี่ให้บ้านแดง ถ้ามันดีเลยมากก็ปิดไปก่อนก็ได้ครับ ไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้ พี่จะเล่นมดไหมถ้าเล่นจะเล่นด้วยไม่เล่นครับ วันนี้จะลงแต่วินเทอร์ น่าจะลง มดมดเหรอ ช่วงนี้น่าจะไม่ลงอ่ะ เศร้าเลยจริง พอเน็ตมันกาก YouTube โอ้โห ไม่ใช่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 บ้านแดง
ว่าจะอีโวทรง
ผมอีโวไปแล้วอะเนี่ย คือมันแก้ไงอะบ้านแดงอะผมไม่ค่อยแบบเชี่ยวชาญเท่าไหร่เลย ของติดตามครับ
เดียว 19 นาฬิกามาเล่นด้วยเด้อ
ถ้าคนว่างเดี๋ยวนะครับ
อย่าเพิ่งบิด ไม่อัปเดตนานลืมเลยเมพนี้
อัปเดตพรุ่งนี้ครับ
บิด
บิดโอ้โห ไม่บิดหรอก ถ้าคนมัน ถ้าคนไม่มีใครออกผมไอ้นี่ให้ได้อยู่ เอ้ยถ้าคนออกผมออกไปรับได้อยู่ถ้าคนไม่ออกก็ รอครับ
จริงปะครับ
ใช่ครับ
อย่าบิดนะพี่ 19 นาฬิกามาลงย้วย
ถ้าคนไม่ครบนะ ไม่รู้ว่าอยู่ถึงหรือเปล่าอ่ะ ไอ้นี่ไม่มั่นใจเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิศมากปังมาก
อัปเดตไอ้นี่เข้ามากิตติเกียร์
พี่จะลงมดวันไหน
ไม่ทราบครับ แล้วก็หมุนด้วย <laughs> โอ้โห ไอ้บ้านแดง โอเคครับ
อยากลงมด
เดี๋ยว แก้ให้ นะ
แต่ไม่มีเพื่อน
ลงคนเดียวก็ไหวนะมดอะ ถ้ามีแบบ พวกตัวเลดอะตัวในเลดอะ ไอ
พี่หากล่องแรกไรครับ ไม่มีเลย
เหรอ มีใครอยากลงไหมอะลองถามในแชทดูอะ แล้วก็แอดชื่อไปลงกันได้เลยนะ
พี่บาสมีชเวยัง
ชเวยังเลย ขี้เกียจเอาแล้วอะลงไปจะ100-200ตาแล้วมั้ง
มดมันนานคนไม่ค่อยลง
อืมมันนานด้วย พอทำทรงเสร็จก็ไม่ค่อยมีใครอยาก ใช่ใช่
ผมได้มา2ตัว17ตา 5,555
อืม
สเว
ผมลงไปจะร้อยแล้วมันก็ยังไม่ได้ก็เลยแบบขี้เกียจไปเลย เดี๋ยวแก้บ้านหนึ่ง
ลงมา 5,555
อะไรนะ ลงมาตอนนี้เหรอไม่มีอารมณ์ลงเลย มันเบื่อแล้วอะ คือเมื่อก่อนผมก็มีไฟลงมาหาประธานชเวนะเว้ยแต่แบบ ลงไปมันก็ไม่ได้อะ ของรีโหลมันก็แลกหมดแล้ว ก็เลยมาลงไอ้นี่ดีกว่าวินเทอร์เดี๋ยว อัปเดตกี่โมงครับ ไม่รู้เหมือนกันครับมีแชทมีใครรู้ปะ ประมาณกี่โมงพรุ่งเนี้ย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วมันแก้นี่ไม่ได้เลยนะ
พี่ลงมดนา ดีครับ มาครั้งที่ 9
โอ้โห
เปล่าวะ
ไม่ใช่ละ อาจจะครั้งที่850 ล้าน ไม่ลงมดนะ ไม่ลงครับไม่ลงมดนะ
มีใครลงมดไหม
เออลองถามในแชทดูอะมีใครลงมดเปล่า ถ้าจะลงกันก็แอดเชิญไปลงกันได้เลยนะ
ไม่มีเลยที่
ในนี้เขาทำทรงเวนการ์ดกันหมดแล้วอะดิ โอ้เฮีย มีแต่ Spider Forest Bro
บาสหลานเอ้ย
โอ้โห น้องออฟฟิศยังบัสดีไหมวะ ไม่ได้เห็นนาน ไม่รู้งับ พี่โดนบูไปเท่าไหร่
ผมทำอยู่แต่ถึง quest 2ละ
อ๋อ โดนบูไปเกือบ100กว่าตา ประมาณ 80มั้ง80หรือ90เนี่ย ไม่ถึง100อ่ะ อิช โอ้ผมคงต้องปิดไลฟ์บ้านแดงว่ะ กระตุกกระตุก ผมคง
เบื่อวะพี่
เผื่อว่าพี่
ไม่มีไรทำ
ผมคงตอบให้ได้แค่ว่า ลองไปเดินเล่นไหม หรือไม่ก็ไปหา อะไรดู หรืออีกอย่างหนึ่งนอนเลย อ๋อ นอนหลับ เจ็บคอว่ะ แป๊บนึงไปหยิบน้ำมัน
แอดเรียวเมนสุคุนะเฮ้ยตัวโหด